มาดูมาตราหกสิบแปดซึ่งเป็นหน้าที่ที่อาจ จัดทำกิจการ ในองค์การในเขตของอบต.อันนี้คือไม่ได้บังคับ นะครับไม่ได้บังคับข้อนี้คือมาตราหกสิบแปดไม่ได้บังคับสามารถที่จะจัดทำก็ได้นะครับทั้งหมดมีสิบสามวงเล็บเรามาดูว่าแต่ละวงเล็บนั้นเขาให้เราอาจจะทำอะไรไว้ได้บ้างนะครับให้มีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรนะครับ วงเล็บสองครับให้มีและบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่นนี่ครับสามารถสนับสนุนงบประมาณเพื่อขยายไฟฟ้าขยายไฟฟ้าไปยังเขตเกษตรกรนะครับสนับสนุนงบประมาณหรืออาจจะออกเป็นคนละครึ่งกับการไฟฟ้า เพื่อสมทบขยายเขตไฟฟ้าไปยัง พี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดแสงสว่างอย่างนี้ไหมครับให้มีและบำรุง รักษาทางระบายน้ำอันนี้ก็คงไม่มีปัญหานะครับเรื่องทางระบายน้ำถ้ามัน ตื้นเขินอะไรแล้วก็ทำให้มันดีนะครับให้มีและบำรุงสถานที่ประชุมการกีฬาการพักผ่อนหย่อนใจและสวนสาธารณะ นะครับก็บำรุงสถานที่ประชุม ดีนะฮะข้อสี่นี่ควรจะกระทำนะเราควรจะมีหอประชุมที่มาตรฐานติดแอร์จุคนได้ สามถึงสี่ร้อย คนสักจุดหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนในตำบลมาใช้บริการนะครับหรือแม้กระทั่งเวลามีงาน แต่งงานงานอะไรต่างๆก็จัดบริการให้พี่น้องประชาชนนะครับมาเช่าสถานที่ผมว่าดีนะนะครับนี่ให้มี และบำรุงสถานที่ประชุมเข้าท่านะการกีฬาแน่นอนครับทุกวันนี้อบต.ในการกีฬาก็มาอันดับต้นๆนะครับมีการแข่งขันกันกีฬาการพักผ่อนหย่อนใจและสวนสาธารณะแน่นอนครับที่ไหนมีสวนสาธารณะ นะครับก็จะดีกับพี่น้องประชาชนแต่ต้องบำรุงรักษาด้วยนะครับบางแห่งบางอบต.มีสวนสาธารณะแต่ หญ้ารกรุงรังอันนี้ก็ต้องไปคิดทบทวนเพื่อปรับปรุงก็แล้วกันนะครับ ข้อที่ห้าครับให้มีและส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจการสหกรณ์อันนี้ก็ท่านสามารถที่จะไปส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรต่างๆประกอบอาชีพอะไรบ้างทำแผนทำโครงการเข้ามานะครับกิจการสหกรณ์อันนี้สำคัญครับสหกรณ์ถือว่าเป็นอีกกิจการหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนที่เป็นสมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับควรจะส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้มีอุตสาหกรรมในครอบครัวเอออันนี้ก็ดีนะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวขึ้นอยู่กับว่าท้องถิ่นนั้นนะครับถนัดเรื่องอะไรท่านก็ไปส่งเสริมเขาซะบำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของเกษตรของราษฎร ราษฎรเขาประกอบอาชีพอะไรทำนาใช่ไหมท่านก็ส่งเสริมท่านจะบำรุงเขายังไงจะช่วยเขายังไงให้ความรู้เรื่องการ ใช้สารเคมีมันดีหรือไม่ดีท่านจะบำรุง ให้ความรู้เขาแล้วท่านจะมีอะไรสนับสนุนเขาสิ่งเหล่านี้นะครับท่านก็สามารถทำได้ข้อที่แปดครับการคุ้มครองดูแลรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินอันนี้อันไหนที่เป็นสาธารณสมบัตินะครับท่านต้องดูแลมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่มีที่สถานที่ เคารพนับถือเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาให้เกิดความสวยงามน่าเป็นที่ท่องเที่ยวก็ยังได้เลยนะครับหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล นี่นะฮะหาทรัพย์หาผลประโยชน์ก็คืออย่างเช่นที่ผมกล่าวมาคือถ้าทุกตำบลสักตำบลหนึ่งนะมีจุดห้องประชุมติดแอร์ทำดีๆเหมือนโรงแรมเลยท่านก็ยังสามารถที่จะหาประโยชน์จากค่าเช่าจากคนมาใช้นะครับเราไม่ต้องไปอ่า ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปใช้โรงแรมเราจะจัดงานแต่งงานจัดงานบวชลูกจัดอะไรก็ไปจัดตรงนั้นนะครับนะนี่ผมมองคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ข้อที่สิบครับให้มีตลาดท่าเรือและ ท่าข้าม นะครับท่านไหนที่มีตลาดทุกวันนี้ตลาดก็มีเกือบทุกตำบลแล้วเนาะมีนะฮะทุกวันนี้ผมสังเกตดูนะครับก็ดีฮะก็ให้โอกาสที่ทำตลาดทำอะไรแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปสร้างตลาดไว้แล้วไม่มีใครไปค้าไปขายอันนั้นต้องประเมินดีๆนะผมเห็นมากต่อมากมาแล้วนะว่า ตลาดสร้างใหม่ๆเลยแต่ไม่มีพ่อค้าแม่ขายไปขายเลยในที่สุดก็ยากขึ้นรกรุงรังอันนี้เราต้องประเมินแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีไม่ใช่ว่าเห็นเขาเขียนไว้ในตัวบทคิดจะทำอะไรก็ไปทำโดยไม่ดูบริบท ชนบทบางทีมันชนบทเกินไปมันมีตลาดมันไม่เหมาะสมอาจจะตำบลนึงอาจจะชักจุดใหญ่ๆหรือสองจุดไม่ใช่ว่าไปทำเสียจนนะครับยังไงล่ะผมเห็นตัวเยอะแล้วนะครับทำรกอะรก ไม่มีคนไปใช้มันก็จะเสียเสียประโยชน์พี่น้องประชาชนเฉยๆนะครับ กิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์การพาณิชย์การค้าการขายนะครับก็สามารถทำได้การท่องเที่ยวนี่สำคัญครับทุกวันนี้นะครับการท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่สำคัญมากนะครับทำจุดเด่นๆตำบลหนึ่งมีสักแห่งหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆคนไปไปเที่ยวทุกวันนี้นะครับคนชอบถ่ายรูปแล้วก็โพสต์นะครับฉะนั้นจุดหนึ่งตำบลหนึ่งต้องมีจุดเช็คอินเด่นๆสักจุดหนึ่งนะครับนะฮะเพื่อให้คนเข้ามาในตำบลของเราแล้วก็พี่น้องประชาชนเขาก็จะได้ค้าได้ขายนะครับมีจุดท่องเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติสักจุดหนึ่งนะเป็นความคิดที่ท่านจะต้องไปคิดแล้วก็ข้อสุดท้ายครับการผังเมือง ก็วางผังเมืองวางแปลนเมืองนะครับถนนหนทางที่อันไหนที่มัน แคบคดงอนะครับก็ลองพูดกับเจ้าของที่ดินที่อะไรนะครับเพื่อทำยังไงให้มันดูแล้วสวยงามนะครับออกผังมายังไงเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของ อองค์การบริหารส่วนตำบลที่อาจ จะกระทำ อาจจะดำเนินการนะครับที่ผมพูดมาสิบสามข้อนี้คืออาจจะกระทำก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความพร้อมและงบประมาณผู้สมัครนะครับเวลาท่านลงสมัครนั้นท่านก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละที่จะต้องไป หาเสียงนะครับไปหาเสียงแล้วก็กำหนดเป็นนโยบายนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารนะครับก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไป ไปเป็นนโยบายเป็นโครงการเป็นแผนพัฒนาต่างๆได้ใน